เริ่มต้นข่าวแรกครับคุณผู้ชมไปดูทางด้านคณะทำงานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบเงินจำนวน 300,000 บาทให้กับโรงพยาบาลขอนแก่น 2 เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ครับ
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลขอนแก่น 2 บ้านโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนายพงศกรเสาทนคณะทำงานนายประภัสร์โพสุทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานจัดการแข่งขันมวยมันมหากุศลเมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมานะครับจัดขึ้นที่เวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนบ้านแห้วอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น นำเงินรายได้จากการจำหน่ายบัตรเข้าชมการแข่งขันโดยไม่หักค่าใช้จ่ายจำนวน 300,000 บาทนะครับ
ค่ะ
นำไปมอบให้กับโรงพยาบาลขอนแก่น 2 สาขาวัดสิริธรรมิกาวาสเพื่อนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยต่อไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางด้านนายพงศกรนะครับได้บอกว่าด้วยความเมตตาของดร.พระครูสิริสารธรรมอดีตเจ้าอาวาสวัดสิริธรรมิกาวาสบ้านโคกศรีตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นที่ได้เมตตาต่อผู้ป่วยนะครับที่เวลาไปรักษาในโรงพยาบาลก็ต้องรอคิวรอรับการรักษาในโรงพยาบาลขอนแก่นและได้เล็งเห็นถึงความแออัดที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลขอนแก่นพระเดชพระคุณท่านจึงดำริถึงประโยชน์ที่จะเกิดแก่ผู้ป่วยและผู้สูงอายุทางวัดสิริธรรมิกาวาสโดยดร.พระครูสิริสารธรรมจึงได้ทำความเข้าใจกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.และประชาชนชาวบ้านโคกศรีนะครับในการมอบที่ดินให้กับโรงพยาบาลขอนแก่นเพื่อสร้างเป็นโรงพยาบาลขอนแก่น 2 สาขาวัดสิริธรรมิกาวาสตำบลโคกศรีอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับเพื่อที่จะลดความแออัดในโรงพยาบาลขอนแก่นให้เป็นสถานที่ดูแลผู้ป่วยที่เจ็บป่วยในเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
และก็จะเป็นที่พักสำหรับการฟื้นฟูผู้ป่วยที่เป็นการเจ็บป่วยเรื้อรังรวมไปถึงเป็นสถานที่ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุในตำบลโคกศรีและตำบลใกล้เคียงในเขตอำเภอเมืองขอนแก่นอีกด้วยครับ
ค่ะ ซึ่งอาคารโรงพยาบาลขอนแก่น 2 สาขาวัดสิริธรรมิกาวาสนะคะจะใช้งบประมาณในการก่อสร้างประมาณ 30 ล้านบาทนะคะเป็นอาคาร 2 ชั้นค่ะมีพื้นที่ใช้สอย 1,460 ตารางเมตรออกแบบโดยกองแบบแผนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขโดยในแต่ละชั้นก็จะแบ่งพื้นที่การใช้สอยออกเป็นโดยชั้นที่ 1 นะคะคุณผู้ชม จะเป็นห้องปฐมพยาบาลห้องสังเกตอาการห้องฉีดวัคซีนห้องตรวจครรภ์ห้องพัฒนาการเด็กห้องปฏิบัติการห้องบัตร ห้องทำฟันห้องต่างๆคุณผู้ชมมีหัตถกรรมด้วยมีการทำแผลจ่ายยาห้องเก็บเงินคือทุกอย่างจะอยู่ที่ชั้น 1ส่วนชั้น
ครับ
2 จะเป็นห้องผู้อำนวยการห้องธุรการห้องประชุม และก็ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2559 ได้มีการเปิดให้บริการผู้ป่วยในเบื้องต้นด้านอุบัติเหตุฉุกเฉินงานบริการผู้ป่วยนอกงานหัตถกรรมมีแลบการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุตามวัยงานบริการ day care ผู้งานแพทย์แผนไทยด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการจะจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชนและเวชปฏิบัติเพื่อเปิดให้บริการผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยฉุกเฉินในการรักษาพยาบาลเบื้องต้นในตำบลโคกศรีและตำบลใกล้เคียงในเขตพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่นและขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างตึกอาคารผู้ป่วยขนาด 60 เตียงแต่ว่ายังขาดอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะ ซึ่งทางด้านโรงพยาบาลเองนะคะก็เลยมีการปรึกษากันกับประชาชนใน3อำเภอก็จะมีอำเภอเมืองอำเภอซำสูงและก็อำเภอน้ำพองเพื่อที่จะหารายได้มาสนับสนุน จึงได้มีการจัดมวยมันมหากุศลและก็เงินรายได้จากการจัดงาน 300,000 บาทก็นำมามอบให้กับทางโรงพยาบาลขอนแก่น 2 เพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ต่อไปนั่นเองค่ะ
ครับ
ซึ่งที่โรงพยาบาลขอนแก่น 2 คุณ
อืม
เมื่อก่อนคือพูดตรงๆเลยนะคุณผู้ชมต้องยกเครดิตให้กับทางผู้อำนวยการคนเก่า
ครับ
ที่มีการคือท่านริเริ่มขึ้นมา
อืม
อยากจะให้ผู้ป่วยที่มีอาการหนักแล้วออกจากการผ่าตัดมาแล้วอยากจะไปให้ไปพักฟื้น
ครับ
ที่โรงพยาบาลขอนแก่น 2 คือตรงนั้นอยากจะให้เป็นจุดของการพักฟื้นของผู้ป่วย
อืม
ใครที่เริ่มมีอาการดีขึ้นแล้วอยากจะส่งต่อไปที่นั่น
ครับ
คือตอนแรกอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นท่านดำริขึ้นมาว่าอยากจะให้ตรงนั้นเป็นที่พักฟื้นให้กับผู้ป่วยเพื่อคือตรงนั้นมันบรรยากาศมันดี
ครับ ครับ
นะคะคุณผู้ชมฉะนั้นแล้วตอนนี้คือยังคงมีการขาดปัจจัยหลายอย่าง ก็มีการพัฒนาต่อเนื่องมาอย่างพี่ตูนก็มาวิ่งให้ก็มีเงินบริจาคมาเยอะแยะมากมายแต่ว่าก็ยังไม่ได้สร้างให้แบบเต็มรูปแบบ
อืม ครับ
ก็ยังคงหาเงินเรื่อยๆอยู่นะคะคุณผู้ชม